พลอยค่ะพลอยอีสนะคะ ปีนี้ก็ Road to Miss Grand Thailand จ้า
อ้าวหน้าตาแบบนี้นะฮะน่ารักน่ารักแบบนี้เคยอกหักไหมครับ
ค่ะ ครับ โอ้โห บ่อยมากเลยค่ะ
หรอน้องทิ้งเข้ามาหรือว่าเขาจากน้องไปครับ
เขาทิ้งหนูค่ะ
โอ้
คันบ่ทันเศร้าหา
โหบ้าบ้า
เจ้ากะอย่าใจร้ายหลาย ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ ขอให้ใจ
น้องทิ้งเข้ามาหรือว่าเขาจากน้องไปครับ
ส่วนใหญ่ก็ ไปไปกลับกลับ
แค่อยู่บนโลกที่ว่างที่เปล่าอยู่ในหน้าหนาวแค่เพียงลำพัง เปิดเพลงเดิมซ้ำๆยังในวันนั้น ก็คงดีไหม
น้องทิ้งเข้ามาว่าเขาจากน้องไปครับ
เขาทิ้งหนูไปค่ะเขาทิ้งหนูไปค่ะ
อ๋อ
อยากเป็นคนที่เธอรักแบบเขาที่ไม่ต้องพยายาม ไม่มีข้อ
เคยเข้าห้องน้ำสาธารณะที่สะอาดไหม
เคยค่ะ
เคยไหม
เคยค่ะ ปั๊มน้ำมันที่มันมีติดแอร์ค่ะปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเป็นปั๊มน้ำมันติดแอร์
ปั๊มน้ำมันยี่ห้ออะไรครับ
ปตทค่ะ
ปตทเอา
พี ที ที ค่ะ
พี ที ที
ปตท
ที่ไหน
แถวแจ้งวัฒนะค่ะ
แจ้งวัฒนะนะครับ
ค่ะหมายถึงว่าปตทแถวไหนเหรอน่าจะอยุธยามั้งจำไม่ได้นะอยุธยา
อยุธยานะครับ
โอ้ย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  ฮัลโหล
Hello Thailand
ไทยแลนด์
Hello Thailand โอ้ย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 